สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cookie run ครับคลิปนี้นะครับพบกับไลน์ cookie run ครับเป็นการเก็บเหรียญนะครับก็คือไม่ได้ทำคะแนนนั่นเองโดยใช้คุกกี้ตัวใหม่ครับคุกกี้นักดนตรีนะครับก็เหมือนกับว่าคลิปนี้นะครับเป็นการทดสอบสมรรถภาพ เลยแหละว่าตัวเนี้ยมันจะสู้ชีสเค้กได้หรือเปล่าก็คือเก็บเหรียญสู้มันได้ไหมโอเคผมจะใช้ตาชั่งเหรียญนั่นแหละมันสามารถแปลงคะแนนมาเป็นเหรียญนะครับทุก
4 วินาทีครับ ไอ้ตาชั่งเนี่ยมันจะแปลงทุก 4 วินาที เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ พวกช้างหรือ ดาวนะครับ เพราะว่ามันจะย่อยไม่ทันอ่ะผมจะใช้ไห กระถางโบราณอันนี้จะน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงกรุบเหรียญครับ เป็นรูปดอกไม้เนี่ยถึง 6%ครับ ก็คือมันบนยอดจะมีเหรียญทอง 1 เหรียญแล้วก็ลำต้นจะเป็นเหรียญเงินนะครับ แถมได้เหรียญตอนจบอีก 10%ครับ แล้วก็ชิ้นนี้ครับ ผมลงทุนวิวัฒนาการเมื่อกี้ครับ เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปนี้นะครับ คือแหวนลวดหนามอันเก่าเนี่ย ซึ่งพอวิวัฒนาการแบบ ทำปกติแล้วจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นตอนจบเกม 14%ครับ อันนี้ผมวิวัฒนาการด้วยเหรียญนะ ถ้าผมใช้คริสตัลแล้วตีติดแจ็คพอตนะครับ มันจะเพิ่มแค่ 15%ซึ่งไม่คุ้มครับ ส่วนอันเนี้ยผมวิวัฒนาการด้วยคริสตัล 99 เม็ดครับ ก็แห้วนะครับ ไม่ติดแสงนะครับ ก็ได้แค่ 10%ถ้าติดแสงก็ 12%อีกชิ้นแน่นอนต้องเป็นขนนกครับ เพื่อที่จะดูดเหรียญนะครับ ผัด 2 แน่นอนครับ เจ้าเก่าครับ คุกกี้อาบังครับ ครีมเนยนั่นเอง โอเค ก็มาดูกันครับว่าไอ้เจ้าคอมโบตัวใหม่เนี่ยครับ มันจะทำเหรียญสู้ชีสเค้กได้หรือเปล่าครับ ต้องให้มันเปล่งแสงสีทองครับ มันถึงจะเสกกลุ่มเหรียญออกมาครับ นี่ครับ เมื่อเรา ได้เพลงบรรเลงที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องกระโดด2สเต็ปพร่ำเพรื่อแล้วครับ เพื่อไม่ให้มัน เปลี่ยนบทเพลงนั่นเองครับ เราจะเน้นบทเพลงแห่งความร่ำรวยครับ คือแบบนี้ครับ เมื่อเราได้บทเพลงความร่ำรวยเนี่ย มันจะเสกเหรียญแบบนี้ตลอดไปเลยครับ ก็คือถ้าเราไม่กระโดด2สเต็ปครบ7ครั้งเนี่ย ให้ตายยังไงมันก็ ไม่เปลี่ยนบทเพลงครับ มันจะเล่นแต่บทเพลงนี้นั่นเอง ก็คิดซะว่านะครับ มันก็คล้ายๆคุกกี้จิ้งจอกอะที่ว่าต้องเป็นร่างคนนานๆนั่นเองครับ ถ้าโดด2สเต็ปครบ9ครั้งเนี่ย มันจะแปลงเป็นร่างหมานะครับ เราไม่อยากแปลงเป็นร่างหมาเราก็อย่ากระโดด2สเต็ปบ่อยๆครับ อย่ากระโดด2สเต็ปพร่ำเพรื่อประมาณนั้นเลยครับ เหมือนกัน แต่ว่าเจ้านี่มันมี3บทเพลงครับ คือบทเพลงฟื้นฟูเลือด บทเพลงแปลงสิ่งกีดขวางเป็นเยลลี่ แล้วก็บทเพลง เสกเหรียญแบบนี้นะครับ เราก็เน้นคลิปนี้นะครับ เราเน้นเก็บเงินนะครับ เราก็ ใช้แต่บทเพลงที่ เสกเหรียญจะดีที่สุดครับ แต่ว่า ช่วงด่านแรกๆครับมันยังสามารถ ไม่ต้องกระโดด2สเต็ปได้เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับสีขวางเนี่ย มีน้อยครับเนี่ยตั้งแต่ทำบทเพลงแห่งความร่ำรวยมาเนี่ย ผมกระโดด2สเต็ปไป2ทีเองครับมันมีขึ้นอยู่บนข้างๆหัวของคุกกี้ตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าไปถึงด่านสุดท้ายเนี่ยเราทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีสีขวางเยอะขึ้นนั่นเอง โอเค bonus time ครับก็เมื่อกี้ก็น่าเสียดายครับที่ขาดแค่ตัว M ตัวเดียวครับไม่งั้นเราจะได้ขึ้น bonus time อีก1ครั้งนะครับ วิธีเล่นคุกกี้ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับเมื่อเราได้บทเพลงที่เราต้องการแล้วเราไม่จำเป็นต้องกระโดด2สเต็ปพร่ำเพรื่อถ้าไม่จำเป็นนะครับ ไอ้ที่ว่าจำเป็นก็คือต้องกระโดดหลบไม่งั้นจะชนนะอันนี้ก็เราก็ต้องกระโดด2สเต็ปไปครับไม่ถ้าเราชนแล้วได้เหรียญนี้มันไม่คุ้มครับเลือดเราหายตึมเลยครับแบบนี้ไม่คุ้ม เนี่ยมันก็ถ้าใครเบื่อๆนะมาเล่นตัวนี้เก็บเงินก็ได้ครับเนี่ย มันไม่ปวดตาตาเหล่เหมือนเล่นชีสเค้กนะครับเพราะว่ามันต้องเหล่ตาไปมองซองจดหมายอะเราต้องกระโดดเก็บซองจดหมายเรื่อยๆแบบนั้น บ่อยๆครับ <laughs> ผมขอเปลี่ยนบทเพลงตรงนี้แล้วกันครับ เป็นที่ประจำของผมครับ โอเคได้บทเพลงแห่งความร่ำรวยแล้ว ถ้าเมื่อกี้สมมติเราคาไว้ที่6ครั้งนะครับหมายถึง2สเต็ปอะ แล้วดันไปเจอสีขวางที่ต้องกระโดด2สเต็ปข้างหน้าด่านข้างหน้าครับด่านคริสตัลเนี่ย เราจะ เปลี่ยนบทเพลงได้ยากลำบากขึ้นเพราะว่ามันมีสีขวางให้เรามากขึ้นนั่นเองครับเราต้องหมอบหลบบ่อยอ่ะ ก็คือจะเปลี่ยนบทเพลงให้มาเป็นเสกเหรียญได้ กว่าจะเปลี่ยนบทเพลงได้อะนานครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นครับกระโดด2สเต็ปไม่ได้เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเปลี่ยนก่อนก็เปลี่ยนตั้งแต่ด่านเมื่อกี้เลยครับตรงนี้ก็กระโดด2สเต็ปไม่ได้เห็นไหมครับ โอเค ดูด่านสุดท้ายนะครับมันจะ เราจะกระโดดจังหวะเดียวตลอดไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามีสีขวางเยอะขึ้นครับอย่างที่เห็นนะครับ โอเคนี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง โดดเองครับ โอเคเราได้บทเพลงนี้แล้วครับพยายามอย่าโดด2สเต็ปถ้าไม่จำเป็นครับ ก็วิธีเล่นตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นบทเพลงแห่งการทำลายครับ ขีดขวาง กลายเป็นเยลลี่ครับ โอเคได้ bonus time ครับ ดีมาก bonus time สำหรับโลก candy นี่ก็ไม่มี cooldown ครับ อันนี้ก็ บอกไปหลายรอบแล้วครับ ก็ยังจะพูดอีกนะ ยังจะกล้าพูด ไม่ใช่ละล้อเล่นนะครับ โอเค เป็นบทเพลงแห่งความร่ำรวยแล้วครับ ก็พยายามอย่าโดด2สเต็ปมั่วๆครับ นี่ครับ พยายามอย่าโดดครับ ถ้าไม่จำเป็นครับ ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนบทเพลงแล้วครับ เพราะว่ามีสีขวางเยอะขึ้นอย่างที่บอกนะครับ เฮ้ย โถกระตุกโถเอ้ย เมื่อกี้ เอ้ย กระตุกอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เซ็งเลยครับ ไม่งั้นเรา แต่ว่ามันก็ใกล้ตายแล้ว ไม่เป็นไร เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วครับ เต็มๆเลยครับเมื่อกี้ครับ โอ้ย เหนื่อยใจจุงเบยครับ เรื่องกระตุกเดือดลาย cookie run เนี่ยครับ มันทำให้ผมเนี่ยถ่ายคลิปลำบากมากเลยครับ ยิ่งเป็นคลิปเก็บคะแนนนะครับ ถ่ายได้ยากมาก เพราะว่าเมื่อกระตุกทีมันก็เสียจังหวะ เมื่อเสียจังหวะก็มีโอกาสชนมากขึ้นเองครับ
ได้เอามาขี่ไหมของตัว นะ
โอเคครับ ช่องแคบมะละกาผมผ่านมาได้ครับ อาบังจะได้ขึ้นโบนัสหมีครับ โอเคครับ ได้ขึ้นครับ ถึงเมื่อกี้ไม่ชนตรงนี้ก็ได้ขึ้นนะครับ เพราะว่าเลือดจากกับพริบพอดีเป๊ะเลยครับ ผมเคยลองมาแล้วก็เลยกล้าที่จะมาถ่ายคลิป นี้นะครับ ก็ใกล้ตายแล้วครับ เกมก็กำลังจะจบลงครับ แล้วก็ ตาช่างเหรียญเนี่ยย่อยคะแนนไม่ทันครับ ผมถึงไม่ใช้ พวกดาวหรือช้างไงครับ มันย่อยไม่ทันครับ เห็นไหมครับ ย่อยไม่ทันขาด เพิ่งได้800,000นี่ เอ้ย เพิ่งอัพ1,200,000ครับ 62,000นะครับ ก็ตานี้ได้ 62,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าถ้าใช้ชีสเค้กก็ได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเค ถือว่าตัวนี้ครับทำเหรียญได้พอประมาณครับ ถือว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ไม่ใช่ชีสเค้กน่าจะดีกว่านะครับ ในตอนนี้นะครับ มันทำได้ถึง 62,000 เหรียญครับ แต่ถ้าเป็นชีสเค้กแล้วใช้สมบัติเต็มพิกัดเนี่ยมีโอกาสได้ถึง 90,000 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นแบบทั่วไปนะครับ ใช้ดาวใช้อะไรเงี้ยก็ได้ประมาณ 6-7 หมื่นก็พอได้นะ ก็คือ ระดับเทียบระดับกันก็ต่ำกว่าชีสเค้กนิดนึง ก็ถือว่าพอโอเคเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ เบื่อจากตัวชีสเค้กนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้มาเก็บเหรียญได้นะครับ เพราะว่ามันวิ่งคนละแนวกันครับ ถ้าวิ่งแต่แนวเดียวเนี่ยมันเบื่อครับ ผมก็เคยเป็นครับ ก็มาเล่นตัวนี้ขำๆก็ได้ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกัน โอเค คลิปนี้นะครับ ก็เท่านี้แล้วกันครับ วิธีเก็บเหรียญอีกแบบนะครับ คุกกี้นักดนตรีนะครับ สวัสดีครับ